เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สุรพร สิมะกุลธรที่จะกรุณาเป็นผู้แทนดุษฎีบัณฑิตนะครับในการกล่าวขอบคุณในครั้งนี้ครับ
กราบเรียนท่านศาสตราจารย์พิธานนายแพทย์ดร.วิจิตรบุริยะโหตระ ท่านศาสตราจารย์สวัสดิ์ บันเทิงสุขนะครับ แล้วก็เพื่อน ผู้ได้รับดุษฎีบัณฑิตและบัณฑิตทั้งหลายในวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณดอน ที่ได้ให้เกียรติผมขึ้นมาเป็นผู้แทนในการกล่าวขอบคุณ วันนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีสองท่านคือท่าน ศาสตราจารย์สวัสดิ์และก็คุณดอน สุพนัทดอนจันทร์ของเรานะครับ กล่าวได้ว่า คุณดอนนี่ เป็นผู้ที่มี ความสามารถอันนั้นเราคงเห็นกันอยู่แต่ว่าเป็นผู้ที่มี กตัญญู ผู้ต่อบุพการีอันนี้เราก็เห็นกันอยู่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอภิชาตบุตรนะครับ อีกท่านหนึ่งซึ่งผมเคารพนับถือมาก ก็ขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านท่านศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ซึ่งผมเคารพนับถือท่านนะครับ คือท่านเป็นเขาบอกว่าตัวจริงเสียงจริงเพราะสมัยท่านเรียนที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ผมติดธุระ ต้องบอกว่ามาถ้าไม่ทัน คุณรอนก็ต้องโทรไป หา กะ ระยะไม่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารถไม่ติดนะครับ ผมกะเวลา45 นาที แต่วันนี้ใช้เวลา ชั่วโมงครึ่ง เลยผมยังไม่ได้ทานข้าว ก็ได้นั่งกระซิบ <laughs> บอกท่านประพาน สูตรบุตรว่านี่ผมจะเป็นลมอยู่แล้ว นะครับ ก็ไม่ให้เสียเวลามากก็ขอ ยินดีกับท่านทั้งหลายนะครับ สำหรับ ท่านที่อาวุโสกว่าผม ก็ขอให้ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และบุญญาธิการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วน ผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกับผม หรือน้อยกว่าผมนะครับก็ขอให้ท่าน ยังมีชีวิต อันยาวไกล ผมก็คง เหลือไม่มากแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านมีชีวิตอันยาวไกลแล้วก็นำสันติสุข มาสู่โลกและกับมหาวิทยาลัยเวิลด์พีซของเราขอบคุณครับ